จ้า เข้าป่าสวยได้มื้อนี่ โอ้ย พ้อกลุ่มหนึ่งแหละ มัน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  เห็นแล้วบ่แม่ ใส่ใส่ โอ้ ปาด ยายสนเจอ กลุ่มใหญ่พี่น้อง พุ้นน่ะ มางามแท้ หังกับเขามาได้เนี่ย สวยสวย โหดโพดเนาะ
งามเนาะ
สวยงาม สวยค่ะ แล่นจนหอบอ่ะ
<laughs>
สวย เห็ดสวยนะคะ
เห็ดวันนี้สวยจังเลย
โอ้ ขาแม่ งาม
คันเฮาว่ามาเอาก็คือสิ
สวย
สวยอยู่ในป่า
ใต้หญ้าเนาะ
เออ มันละงามเนาะ
มีแต่ดอกงามๆ ยายปัดเห็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย หลุดมือค่ะ กล้อง <laughs> โอ้ย ดอกเห็นไหม ดอกนี้ก็สวยนะคะ
สวยจังเลย ไป
สวยสวย